สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่มาดูไลฟ์สดของคุณชายสวิตเซอร์แลนด์วันนี้ก็มีความรู้มาให้ขอเตือนภัยสำหรับคนไทยที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ต้องการอะไรที่ต้องการที่ส่งของไปเมืองไทยก็อ่ะสวัสดีครับคุณพี่ครับอ่ะลูกค้าละกันอ่ะว่ายังไงบ้างครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะจะเตือนเอ่อเพื่อนๆที่จะส่งของไปเมืองไทยอะค่ะ
โอเคครับ
ที่ช่วงประมาณช่วงโควิดช่วงแรกๆเนี่ยย้ายกลับเมืองไทย
ห้ามเกินชื่อนะแป๊บหนึ่งห้ามบอกชื่อบริษัทห้ามบอกชื่อตัวเองห้ามบอกบริษัทแค่ประมาณคร่าวๆได้นะครับเนาะเพื่อความป้องกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะก็ส่งของไปเมืองไทยอะค่ะส่งคอนเทนเนอร์ไปเหมาไปแล้วก็จ่ายเงินเข้าไปแล้วเสร็จแล้วพอกลับไปถึงเมืองไทยเนี่ยไปรอของก็ก็ของทำไมไม่มาที่โทรหาเขาเขาก็บอกผัดเป็นวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เรื่อยๆจนกระทั่งเอ่อคือเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยอะค่ะจนกระทั่งเราจำได้ว่ามีเลขคอนเทนเนอร์เราเราก็เลยหาดู
ครับผม อ่า อืม อืม
ตู้มันมาถึงแล้วล่ะแล้วเราก็เลยเช็คกับบริษัทสายเรือสายเรือบอกว่าปล่อยตู้ให้ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้จ่ายเงินตั้งแต่ขามาเลย
ครับ ครับ
ต้องจ่ายหมดเลยจ่ายใหม่
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
เวลาจะส่งส่งของกลับไทยส่งคอนเทนเนอร์ต้องเช็คดี
ใช่ผมอยากให้ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ของผมน่ะที่ดูไลฟ์สดของผมมาตลอดตอนนี้เราอ่าไลฟ์สดผ่านผ่านช่องทางอ่าเพจของผมแล้วก็ TikTok ของผมด้วยนะครับเพราะว่ามีหลายคนที่เข้ามาดูนะครับก็ คือพอพอ <coughs> คุณจ่ายเงินให้เขาไหมที่นี่จ่ายไปไหม
ๆจ่ายไปแล้วอะค่ะจ่ายที่นี่ไป ก่อนก่อนที่ตู้จะออกอะค่ะต้องจ่ายหมดก่อน
อ่า เมื่อจ่ายหมดแล้วแล้วแล้วของเป็นเมืองไทยไหมครับผม
ของไปถึงเมืองไทยจริงอะค่ะแต่คือเขาไม่ได้จ่ายเงินเอ่อตั้งแต่ขาออกจากที่นี่เหมือนกับว่าเขาคงมีเครดิตอะไรกับกับทางขนส่งอะค่ะ
ฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วจากนั้น
ก็เลยเขาไม่ได้จ่ายเงินเราต้องจ่ายใหม่หมดเลยอะค่ะ
จำนวนเงินเท่าไหร่ครับขอถามหน่อยครับ
เอ่อเจ็ดพันฟรังอะค่ะ
เจ็ดพันแฟรงค์
ค่ะ
เยอะมากนะแล้วคุณต้องจ่ายที่นี่เท่ากับคุณจ่ายสองต่อเลยตอนนี้
ค่ะใช่จ่ายที่นู่นอีกประมาณอืม มันจะถูกกว่าหน่อยประมาณห้าพันฟรังอะค่ะกับมีภาษีอีกเออใกล้ใกล้เคียงกันนะคะ
อ่า
ค่ะก็คือต้องจ่ายสองเท่า
นั่นคือปัญหาแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเตือนภัยคนไทยที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่าอ่าการที่ การที่มา อ่าทำนี้กับคนไทยไม่ได้เนาะแล้วโดนหลายคนไหมครับโดนหลายคนไหม
ค่ะ หลายคนนะคะพอเวลาพอเราพอเราพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มหาเริ่มถาม
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นฝรั่งเยอะด้วยเหมือนกันนะคะที่เขาย้ายไปอยู่เมืองไทยอ่ะพวกพวกเกษียณ
อ่า
ก็ได้คุยกับเขาเขาก็โดนกันเหมือนกันนะคะแต่คนคนเดียวกันค่ะ
อ่าฮะ โอ้สุดยอดนะผู้ชายคนนี้สุดยอดไม่ต้องพูดถึงเขาชื่ออะไรนะของเขานะเป็นบริษัทเล็กๆใช่ไหมครับผม
ค่ะ อืมค่อนข้างชื่อดังอยู่เหมือนกันนะคะ คนรู้จักค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็คือไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคะ
อืม เราโดนไปแล้วก็เพราะฉันต้อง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 ระวังคนไทยที่นี่ต้องระวังเลยว่าอ่า การที่เราจะส่งของไปต้องเช็คก่อนเขาโอเคไหมมาตรฐานดีไหมของไปถึงจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าส่งไปแล้วไม่มีใครเราต้องเสียเงินที่เมืองไทยอีก ก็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 
ค่ะ
มันก็ปัญหาตามอีกใช่ไหมครับผม
ค่ะใช่ตอนนั้นปวดหัวมากเลยค่ะ
ต้องเสียเงินเพิ่มอีก
อ่ามันไม่ใช่แค่ตรงนั้นถ้าเสียเงินเพิ่มอย่างเดียวคือมันกว่าจะเอาของออกได้เนี่ยปัญหามันเยอะมากเลย
เสียความรู้สึกอีก ใช่ใช่ใช่กว่าจะของผมเห็นแล้วแล้วรูปภาพผมมีหลักฐานหมดแล้วที่คุณส่งมาให้อะผมเห็นหมดแล้วอะทุกอย่างโอ้โหผมเห็นว่าอุ้ย
ค่ะ ค่ะ
เราจ่ายไป เนี่ยผมบอก เอฟ ซี ทุกครั้งที่อยู่นะจะกลับเมืองไทยผมเดินเรื่องให้กลับเมืองไทยผมบอกตลอดว่าอ่ะถ้ากลับเมืองไทยนะขายหมดเลยแล้วค่อยไปซื้อที่เมืองไทยเอาผมบอกตลอดเวลา คุ้มกว่า
ค่ะ
ผมจะบอก เอฟ ซี ของผมตลอดเวลาเอ้ยถ้าคุณขายไปอยู่เมืองไทยนะขายให้หมดเลยข้าวของที่คุณมีไอ้โต๊ะเตียงอะไรขายให้หมดนะเหมือน เอฟ ซี ที่ผมอยู่เมืองใกล้ๆซูริกอะผมบอกขายหมดเลยครับคุณป้าเดี๋ยวไงซื้อที่เมืองไทยเอาฮะพอเราไปส่งไปปุ๊บเสียทั้งค่าขนส่งเสียทั้งแรงเสียนู่นเสียนี่แล้วต้องเสียเงินอีกเนี่ย ใช่ไหมครับผม
ใช่ ดีเหมือนกันนะคะขายให้หมดก่อนแล้วค่อยย้ายกลับยังจะดีกว่าอีก
มัน ใช่เอาเงินนี้ประมาณห้าพันมันเท่าไหร่เกือบแสนสองแสนไปซื้ออย่างอื่นมาเข้าบ้านใหม่ไม่ดีกว่าหรอ
ค่ะ
เสียดายเงินด้วย
ค่ะเห็นด้วย ค่ะ
นะก็ก็ขอบคุณมากเนี่ยผมผมมาไลฟ์สดแล้วก็อยากเออให้คุณพี่มาพูดให้ชัดเจนสักนิดนึงแล้วก็จากนั้นก็ค่อยว่ากันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะได้เตือนเพื่อนๆด้วยนะคะ
นะขอบคุณมากครับคุณพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <coughs> ครับผมก็ประมาณนี้แหละเพราะปัญหาของอ่า ของที่นี่ของของมันมีหลายๆคนที่ที่จะกลับเมืองไทยนะครับแล้วก็ พอจะกลับเมืองไทยเนี่ยจะแป๊บนึงผมเอาไฟออกกัน อ่าพอจะกลับเมืองไทยนะครับพอพอจะกลับเมืองไทยแล้วก็ปัญหามาละ ของไม่ครบบ้างอะไรต่างๆอย่างงู้นอย่างนี้ <coughs> นะครับผมแล้วก็ผมก็มีหลักฐานมาให้ดู อันนี้คือใบเสร็จรับเงิน รับเงินมานะครับจ่ายไปแล้วสวัสดีครับคุณเนกกี้คุณปะพลายานะครับสวัสดีคุณชัยแนะนำดีก็สวัสดีครับคุณลินดาก็เนี่ยอันนี้คือใบเสร็จเขาจ่ายไปนะ ทั้งหมด เจ็ดพัน ที่ผมเห็นนะใบเสร็จอยู่นี่ เจ็ดพัน นะ คุณคิดดูค่าของ เจ็ดพัน แฟรงค์ ค่าส่ง เจ็ดพัน แฟรงค์นะครับแล้วต้องไปส่งต้องไปเสียที่นู่นอีกอ่ะมันแพงไหม เบ็ดเสร็จกัน สองสาม แสนผมแนะนำให้ซื้อที่เมืองไทยดีกว่าครับไม่แนะนำว่าซื้อที่นี่นะครับผม เอาดูกันต่อมีอะไรอีก มีการแชทหากันหลักฐานเต็มเต็มหมดแล้วนะครับผม <coughs> ทุกอย่างเต็มหมดเลย นะมีการแชทหากันว่าโอเคส่งไปแล้วนะทุกอย่างดีใจเขาทำให้บอกว่าดีใจนะเออส่งไปแล้วนะทุกอย่างโอเคไหมเนี่ยเธอไม่มีปัญหาเธอไปเลยอ่าเขาไปไปเลยเธอไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นอย่างเงี้ยนะครับผม มีหลักฐานมีอะไรต่างๆแล้วก็การส่งเข้าไปนี่คือการส่งนะครับส่งไปเขาเห็นว่าโอ้มีคนมาส่งด้วยมารับจริงๆนะมันทำให้เรารู้ว่าโอเคตอนนี้สบายแล้ว เราไม่มีปัญหาอะไรแล้วและข้าวของดูสิส่งไปอย่างเงี้ยอย่างอื่นผมให้ดูไม่ได้นะครับ เป็นไง เอฟ ซี พอเราเข้ามาฟังในเรื่องนี้ <coughs> เป็นไงน่ากลัวไหม แล้วคิดดูเบ็ดเสร็จกับอ่ะตีไปสักสามแสนสามแสนอ่ะ อ่าคุณคุณสามารถที่จะอะไรคุณสามารถที่จะซื้อของใส่บ้านดีกว่าไหมฮะ อ่าคุณประภายาอาปรายาบอกยินยินดีกับคนไทยที่อยู่ประเทศประเทศที่คุณชายอยู่ <laughs> ทำไมทำไม ก็มีความรู้ผมก็มาให้ทุกคนมีความรู้นะครับผมในห้องนี้ก็มีความรู้ทุกหลายท่านนะครับสวัสดีครับช่องทางใน Facebook Page ของผมแล้วก็ช่องทางอของ TikTok เข้ามา สามสี่ คนนะขอบคุณมากนะครับเข้ามาแล้วกรุณา กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อความรู้สำหรับคนอื่นต่อไปนะครับผมเนาะ คุณนิกกี้น่ากลัวใช่คุณมาจ่ายเงินอ่ะเจ็ดพันแฟรงค์เดี๋ยวก่อน <coughs> เจ็ดพันแฟรงค์นะครับผม เจ็ดพัน แฟรงค์คุณจ่ายไปแล้วอ่ะพอคุณจ่ายไปได้แล้ว เจ็ดพัน แฟรงค์อ่ะ แล้วก็ต้องมาจ่ายต้องมาจ่ายไอ้นี่อีกอ่ะ ต้องมาจ่ายค่าที่เมืองไทยอีกรวมอ่ะตีไปสามแสนแฟรงค์อ่ะสามแสนบาทตีไปสามแสนบาทที่เมืองไทยใช่ไหมแล้วเอาสามแสนบาทไปซื้อข้าวของไม่ดีกว่าหนึ่งเสียดายเวลาสองเสียความรู้สึกว่าเราส่งข้าวของไปเมืองไทยอยากกลับอยู่เมืองไทยถาวรเออจะเอาของดีไปที่เมืองไทยน่าจะดีกว่าผลสุดท้ายไปเสียเงินอีกต้องเสียค่าขนส่งอีก เกือบสามแสนรวมหมดแล้วเสียความรู้สึกอีกผมก็แนะนำว่าไม่คุ้มไม่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ เอฟ ซี นะครับเนาะน่ากลัวไหมคุณนิกกี้น่ากลัวนะใช่จ้าของขายแล้ว กลับแต่ตัวเองอ่าใช่กลับแต่ตัวใช่แนะนำแนะนำอย่างเดียวว่าให้กลับแต่ตัวนะครับอย่างอื่นผมไม่แนะนำว่าให้ให้เอ่อแค่อะไรสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับเนาะช่องทาง TikTok ก็มามามาฟังผมปุ๊บกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับเขียนสามารถ เขียนคุยกันได้นะครับผมวันนี้ก็มีความรู้มาให้กับช่องทาง TikTok เนี่ยแล้วก็ทางอ่าเพจนะครับคุณชัยซิสแลนด์นะครับก็มีความรู้นะครับเนี่ยคือปัญหาเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่คนเดียวที่โดนมันโดนหลายคนนะครับผมมันโดนหลายคนมากเลยตอนนี้ก็กำลังเดินเรื่องที่จะเอาเงินคืนอยู่แต่ทั้งนั้นที่เราต้องดูด้วยการที่เราเดินเรื่องเอาเงินคืนเขามีเงินไหมหรือเขาล้มละลายไปแล้วหรือเขามีปัญหาเรื่องการเงินอะไรอีกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ของผมลูกน้องผม นะทีมงานผมจัดการนะครับก็คือว่าได้มอบมอบหมายให้เขาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้เขาก็เช็คตรวจสอบอะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ว่ากันนะครับเพราะว่าวันนี้มันคือวันเสาร์เนาะไม่สามารถที่จะอ่า อ่านั่นได้ครับคุณนิกกี้บอกว่าขอบคุณคุณชัยข้อมูลดีๆครับแนะนำดีๆขอบคุณมากครับคุณชัยขอบคุณเช่นกันครับผมนะครับคุณสุภาพานะครับบอกว่าใช่ค่ะขนาดส่งส่งส่งแพงมากค่ะค่าส่งก็แพงมากนะครับค่าส่งแพงมากเลยครับคุณส้มสวัสดีครับคุณชัยสวัสดีครับผมนะเพราะฉะนั้นเอาเรานะที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์อ่า เราที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยคือปัญหานะครับเนาะที่มีปัญหาตัวนี้เลยว่าไม่สามารถที่อะไรไม่สามารถที่จะหาเงินนะหาเงินปุ๊บเราต้องส่งค่าส่งของค่านู่นค่านี่แล้วเป็นจำนวนเงินเยอะแยะมากมายมันก็เสียดายเงินของเราเพราะว่าผมเลยมาอ่าผมบอกว่ามันเป้าหมายของเราคือว่าอ่าคนที่คดโกงอะไรต่างๆเนี่ยผมจะจัดการให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวไงก็จะมีหน่วยตำรวจเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการแจ้งความอะไรต่างๆหลายๆข้อหานะครับเนาะเพราะผมคิดว่าเขาเคยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ผมคิดว่าเขาทำมาหลายปีแล้วก็หากินกับคนไทยคนไทยก็อย่าไปที่อยู่ต่างประเทศผมบอกไว้ก่อนว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ เราไม่ใช่ฝรั่งเป็นพระเจ้าฟังครับไม่ใช่ฝรั่งเป็นพระเจ้านะครับไม่ใช่ว่าเอาฝรั่งดีที่สุดนะทุกอย่างดีหมด เอฟ ซี ครับเชื่อมั่นตัวเองนะครับผม <coughs> ดูว่าเขามีผลงานดีไหมเขาโอเคหรือเปล่าไม่ใช่ว่ามาปุ๊บเออเขาคงทำเขามีเอกสารดูมันเป็นการหลอกลวงนะครับหลอกลวงให้เราเสียเงินเออเขาเป็นฝรั่งเขาไม่ทำผมถามหน่อยสมัยนี้ฝรั่งโกงมากคนไทยอีก คนไทยยังตามได้นะแต่ฝรั่งคุณก็เออจะทำเขาก็ไม่เป็นไรกลัวเขาไม่ใช่พ่อแม่นี่ครับไม่ต้องกลัวนะครับผมจัดการไปเลยครับไม่ต้องสนใจนะครับ เนาะ จากการเงินของเราอ่ะเงินตั้งเสียไปเจ็ดแฟรงแฟรงอ่ะที่เมืองไทยเสียก็ต้องเอาคืนสินะครับผมก็ต้องเอาคืนว่าอ้าวไหนคุณบอกค่าส่งไปแล้วแล้วผมต้องแล้วดิฉันต้องจ่ายที่เมืองไทยอีกเพื่ออะไรมันต้องเคลียร์ก่อนที่จะมันต้องเคลียร์ก่อนที่จะส่งไปเมืองไทยว่าอ่านี่นะสมมติว่าจ่ายที่นี่ไปแล้วนะที่นี่และที่เมืองไทยอีกต้องจ่ายเพิ่มไหมต้องเคลียร์ก่อนเลยนะครับผมเนาะ ต้องเคลียร์ก่อนว่าการส่งของไปเมืองไทยคนอยู่กลับอยู่เมืองไทยแบบถาวรว่าหนึ่ง อ่า ฉันส่งที่ทุกอย่างอ่ะจ่ายเงินทุกอย่างอันนี้ถึงเมืองไทยที่บ้านหมดแล้วใช่ไหมหรือฉันต้องจ่ายที่อันไหนที่เมืองไทยอีกต้องเคลียร์กันก่อนนะ นะครับผมต้องคุยก่อนต้องดูผลงานก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้างครับไม่ใช่ว่าโอเคเช่าเข้ามาปุ๊บฉันส่งเลยผลสุดท้ายไปจ่ายที่เมืองไทยอีกนะครับแล้วจ่ายแพงด้วยอีกซ้ำไปแล้วคุ้มไหมการค่าส่ง นะครับคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มเลย นะครับผมมันก็ไม่คุ้มเลยที่ในการค่าส่งตัวนี้ นะครับผม ถ้า เอฟ ซี บอกคุ้มนะก็แล้วแต่นะครับสำหรับผมผมแนะนำ เอฟ ซี นะว่าอ่าที่จะอ่าจะไปไม่ของเขาเป็นของเยอะมากคุณคุณลินดาของเยอะมากครับของเขา อ่าข้าวของเขาเยอะมากนะครับก็เข้าใจว่าเขาอยากกลับไปเอาของดีๆไปใช้ที่เมืองไทยปรากฏว่าเราต้องมาจ่ายค่านู่นค่านี่แล้วคุณคิดดู สามแสน อ่ะช่องทาง TikTok คุณส่งข้าวของไปเมืองไทย สามแสน บาทเนี่ย คุณจะขายหรือไปซื้อใหม่อ่ะลองตอบซิ เอฟ ซี ช่องทางเพจของผมครับคุณชัยสแลนครับผมอ่ะคิดดูว่าไงว่าคุณอ่าจะขายของที่นี่ออกไปขายไปเลยนะเอาเงินมาซื้อข้าวของที่เมืองไทยใหม่หรือคุณจะเอากลับเมืองไทย อ่ะลองตอบมาสิครับสองช่องทางนี้ครับช่องทาง TikTok แล้วก็ช่องทางของอ่าเพจของผมว่าเป็นไงบ้างครับผม คุณบีเปเตอร์สวัสดีครับอ่าคุณลินดาว่ายังไงครับว่าจะขายของไปเลยหรือคุณจะเอากลับไปที่เมืองไทย อ่า ผมคนหนึ่งละผมขออนุญาตนะผมคนหนึ่งละถ้าผมกลับอยู่เมืองไทยนะครับ ผมเอาขายไปเลย เอาไปเลยนะครับขายไปเลยคุณวิกกี้บอกขายขายไปซื้อใหม่ถูกต้องครับผมเนาะคุณลินดาบอกขายไปซื้อที่เมืองไทยอ่าถูกต้องคุณบีบอกซื้อใหม่ที่เมืองไทยดีกว่าค่ะถูกต้องครับอ่าอ่าคุณอรไทยบอกว่าบางสิ่งบางอย่างมีคุณค่าจิตใจอ่ะถ้าเรามีคุณค่าจิตใจก็เอาไปนะครับก็ยอมเสียเงินไปอ่ะเช่นรูปภาพสวยๆอันนู้นนี้ก็สวยๆเอาไปดีแต่เราต้องหาบริษัทที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเราว่าบริษัทนั้นจะโกงเราไหม <coughs> ผมคิดว่าร้อยเก้าสิบว่าไม่ไม่ไม่เอาของไปขายดีกว่าซื้อใหม่ ผมคิดว่าร้อยเก้าสิบนะจะ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะของเอาเข้าของไปนะครับอ่าเช่นคุณอ่าอรไทยเขามีคุณค่าในจิตใจผมเข้าใจนะครับผมเข้าใจในตัวนี้นะว่าอยากจะเอาเข้าของกลับไปเมืองไทยนะครับผมเนาะอ่าคุณจุ๊กติ๊กนะครับถึง สามแสน ซื้อใหม่ที่ไทยดีกว่าค่ะอ่ะถูกต้องใครจะไปซื้อใครจะไปเอาของเก่าไปผมก็เป็นผมถ้า สามแสน ผมก็ซื้อใหม่ที่เมืองไทยดีกว่า ถูกต้องไหมครับผม คุณสมหมายครับมาซื้อใหม่ค่ะถูกต้องครับผมก็ซื้อใหม่นะครับผมเนาะ ช่องทางที่ตอบว่าไงบ้างคุณจะซื้อใหม่หรือจะคุณจะซื้อใหม่หรือว่าคุณจะเอาของที่นี่กลับไปอยู่ที่เมืองไทยย้ายไปถ้าในสภาพจิตใจว่ามัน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 อยู่ไม่ตั้งนานจะเอาไปด้วยก็ซื้อ จะซื้อซื้อไปหรือจะขนแล้วแต่คุณนะแต่สำหรับผมก็คงจะอ่าเอาข้าวของที่นี่ขายหมดแล้วซื้อที่เมืองไทยดีกว่า เพราะว่าไม่ต้องไปเสียภาษี ไม่ต้องไปขนส่งต้องย้ายอีกเดี๋ยวข้าวของพังอีกโอ้เสียเวลาเสียนายโอ้ไม่น่าเอามาเลยอย่างงู้นอย่างนี้หลายหลายคนแล้วที่เป็นอย่างนี้นะครับผมเนาะที่ที่มาคุณอารุวันนะครับว่าขายขายค่ะเอาแต่เงินกลับอย่างเดียวอ่ะถูกต้องครับสุดยอดนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ดีนะครับผม นั่นแหละคือคือช่องทางที่เราสามารถทำได้มันเป็นเรื่องใหญ่นะว่าโดนหลายคนแล้วเพราะฉะนั้นคนไทย ที่อยู่ต่างแดน ที่กำลังกลับเมืองไทยนะครับ ที่กำลังกลับเมืองไทยนะ เอฟ ซี คุณเอาแล้วแต่ที่คุณสบายใจเลย ว่าคุณจะขาย ขายของแล้วกลับอยู่เมืองไทยข้าวของที่คุณมีนะหรือคุณเอากลับเมืองไทย ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกแต่ผมขอร้องว่าให้เลือกที่บริษัทที่มั่นคงและดีๆ แล้วเราไม่ต้องไม่ต้องมาเดินเรื่องของเงินอีกครั้งหรืออะไรต่างๆนะครับผม เนาะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าสิ่งนี้ อ่า เป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ อ่า สำหรับ เอฟ ซี เลย ทำมาไหนได้ทำไปเลยนะครับผม คุณพิมพาครับขายเอาตังค์ไปซื้อของใหม่ดีกว่าค่ะ ค่ะคุณชายกลับไปพักร้อน เมื่อไหร่ครับไม่มีเวลาครับ <coughs> พักร้อนไม่มีเวลาผม ผมก็อยากพักร้อนนะผมพูดตรงแต่ผมพักไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่า เพราะว่าผม คนไทยที่นี่แล้วก็คนไทยที่เมืองไทย ที่สั่งงานผมมาผมต้องจัดการที่เรียบร้อยผมอาจจะพักได้วันสองวันอาจไปเที่ยวต่างประเทศแค่วันสองวันแล้วก็ก่อนกลับงานผมก็เยอะแยะก็เคลียร์งานให้จบแล้วก็งานที่เมืองไทยก็ยังอีกเยอะถ้าผมกลับเมืองไทยก็กลับได้ประมาณอาทิตย์เดียวเคลียร์งานแล้วก็ต้องรีบ รีบกลับมาที่เพราะว่าคนไทยที่ สั่งงานผมมาก็มีเยอะเงินแม่ไม้เอ่ยเงินเกษียณเอ่ยออกจากประเทศสวัสดีครับคุณน้ำฝนครับพี่น้ำฝนครับผมแล้วก็หลายๆอย่างที่ผมรับผิดชอบอยู่นะไหนที่ทีมงานเอ่ยไหนอะไรต่างๆที่ผมรับผิดชอบอยู่เราเราต้องอยู่ที่นี่นะครับผมนะอาจจะไปต่างประเทศสเปนเอ่ยไปโปรตุเกสสักวันสองวันสามวันประมาณนี้ได้แต่เมืองไทยอาจจะไปสักหนึ่งอาทิตย์ไปเคลียร์งานแล้วกลับมาเลยก็ยังไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะไปนะครับก็ยังอยู่ที่นี่แต่ผมบอกไว้ก่อนผมมีความสุขกับงานผมนะนะครับทุกอย่างที่ผมทำผมคิดว่าผมผมมีความสุขกับงาน นะที่ผมทำอยู่ในตอนนี้ก็คือเราเราช่วยเหลือคนไทยและทีมงานก็มีอยู่มีกินอ่าผมภูมิใจว่าอ่าอย่างน้อยนะครับทีมงานของผมมีอยู่มีกินนะครับแล้วก็เราช่วยเหลือคนไทยที่ต่างแดนนะครับราคาก็ไม่แพงแบบสุดๆแล้วนะครับผมคุณพิมพาบอกว่ารักษาสุขภาพด้วยเด้อเป็นห่วงนะเจ้านะขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับคุณนินดาว่างานคนไทยเยอะค่ะความรับผิดชอบมากมายถูกต้องครับมันไม่ใช่ว่าเราจะเอาเงินเข้ามาแล้วก็อ่ะฉันสบายแล้วส่งไปให้ลูกน้องมันต้องคิดตลอดเวลาว่าอาจจะแก้ปัญหากันยังไงดีเงินที่เขาได้เป็นยังไงบ้างเงินของคนนี้ที่ได้มาทรัพย์สมเงินทองจากสามีที่เขาเสียชีวิตอ่ะ แล้ววันหนึ่งผมรับสายประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ สายต่อวัน อันนี้บอกไว้ก่อนว่าหนึ่งวันคือผมเป็นคน ขยายงานใช่ไหมอ่างานผมมาปุ๊บมันคนไทยต้องผ่านผมทุกคนก่อนอ่ะนะทุกคนก่อนแล้วก็ผลจากนั้นปุ๊บผมรับข้อมูลก็สามารถยื่นให้ลูกน้องผ่านไปได้ว่าอ่ะอ่ะอยู่ทำเรื่องนี้นะอยู่ทำเรื่องนี้นะอันนี้คนนี้ต่อไปก็มันก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับจากหน้าที่การงานก็เพิ่มและคนไทยก็ไว้ใจผมเพราะว่าเราราคาเป็นมิตรมาตรฐานไม่ได้แพงเลยแล้วก็สำคัญที่สุดคืออ่าเราเปิดใจ เราเปิดใจในการทำงานว่าเราทำอะไรบ้างนะครับในการงานของเราว่าอ่ะคุณผมได้ส่งงานตรงนี้ไปแล้วนะอ่ะคุณคุณได้เงินจากอาสามีเรียบร้อยงานนี้จบไปแล้วนะทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบของเราสูงใครจะเป็นเจ้านายตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจว่าการที่เราเป็นเจ้านายตัวเองอ่ะไม่ใช่ว่าคุณจะเรียนจบมาสูงสูงปริญญาเอกปริญญาตรีโทแล้วแต่คุณแต่ถ้าคุณไม่มีความรับผิดชอบก็ศูนย์คุณก็ไปไม่ได้นะครับคุณต้องมีความรับผิดชอบในการงานของคุณคุณที่มีความรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำด้วยทุกอย่างต้องรับผิดชอบแล้วห้ามผิดพลาด นะครับผมและรับลูกน้องเหมือนกันการรับลูกน้องของ เอฟ ซี นะครับทุกท่านที่รับลูกน้องมาต้องดูไว้ก่อนว่าการรับรับรับลูกน้องมาหรือเขาทำงานเราดีไหม หรือเรารับลูกค้าเหมือนกันถ้าลูกค้าเราจำไว้นะ เอฟ ซี ถ้าลูกค้าของเราทำงานมาใช้บริการเราแล้วเขาไม่เข้าใจเราตั้งทีแรกอย่าไปรับเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับผมเลือกผมเลือกลูกค้าเลยนะไม่ใช่ว่าเลือกเงินนะครับผมเงินทุกคนอยากได้หมดแต่เราทำไปแล้วไม่ดีปุ๊บเดี๋ยวลูกค้าด่าเราเพราะฉันปฏิเสธไปหาคนอื่นดีกว่าเอาที่เราสบายใจคุณพิมพ์บอกว่าอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> เยอะนะเยอะ <coughs> พยายามที่จะอ่านพยายามที่จะอ่านคอมเมนต์นะครับพยายามที่อ่านคอมเมนต์เยอะๆมากเลยนะครับผม พยายามตัวเนี้ยพยายามที่อ่านคอมเมนต์มากครับอ่ามา แชร์ก่อนผมขอแชร์แชร์ แชร์ไปที่ไหนลิงก์ไปที่ไหน แป๊บนึงครับ <coughs> อ่ะมาละขอแชร์ก่อนเพราะห้องห้องนี้ไม่ได้แชร์เลย <laughs> ฮะ โอเคไปเรียบร้อยละนะครับผม มันปัญหามันมันมีเยอะอยู่แล้วว่าปัญหามันเยอะนะครับผมเพราะอ่าดูแลสุขภาพร่างกายด้วยครับพักผ่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมเนาะแล้วก็หลายคนนะครับอ่าสวัสดีครับคุณพินสยามครับคุณ พักผ่อนบ้างนะคุณชัยคุณยุพินสวัสดีครับคุณยุพินครับคุณอินดาวดูแลสุขภาพร่างกายต้องใช้แรงอ่า ใจสมองแล้วก็อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณมากครับแล้วก็คุณพิมพาบาวสำหรับคน ทำงานตลอดชีวิตได้พักผ่อนเป็นปีหยุดทำงานพักผ่อนเอาง่ายๆนะผมบอกว่า เอฟ ซี นะผมบอกว่า เอฟ ซี เอางี้เลย ผมทำงานนะครับผมทำงานประมาณแค่ยี่สิบห้าวัน นะครับแล้วอีกห้าวันผมพักทุกเดือน คุณอินดาคุณพิมพานะครับอีกห้าวันนะผมพักอ่ะผมไม่อยู่นี่นะ <coughs> ผมอาจจะไปอยู่ต่างประเทศทุกเดือน อาจจะไปสามวันเงี้ยผมไปอ่ะผมไปสเปนสักสามวันไปคังกานาเรียสักสามวันผมไปสเปนเอยผมไปมอยอร์กาเอยผมอาจไปประเทศอื่นในโซนยุโรปนะครับยี่สิบหกประเทศอ่ะยี่สิบแปดประเทศอ่ะผมจะไปหมดเลยอาจจะไปตุรกีพัก สามสี่ วันประมาณนี้และผมพักทุกวันอยู่แล้วพักทุกเดือนอยู่แล้ว อ่าผมพักทุกเดือนอยู่แล้ว เอฟ ซี ครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนผมพักทุกเดือนผมจะไม่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมจะไปพักที่ต่างประเทศนะครับผม เพราะว่าชาร์จถ่าน เอฟ ซี เข้าใจไหมการชาร์จถ่านของผมก็คือว่าโอเคเราทำงานเยอะแล้วแล้วการที่เราไปชาร์จถ่าน สามสี่ วันเราก็ยังกลับมาอยู่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับเรายังกลับมาอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เราทำงานได้และใช้โทรศัพท์การทำงานทุกวันนี้ <coughs> การทำงานของผมคืออะไรก็การทำงานผมสามารถอยู่ที่ต่างประเทศได้แล้วทำงานได้แล้วก็บอกทีมงานว่าเอออยู่เรามีลูกค้าคนนี้นะเรามีลูกค้าคนนี้นะต้องเคลียร์เพราะฉะนั้นการทำงานเราอยู่อยู่ทั่วโลกแอฟริกาใต้เราอยู่อเมริกาอยู่ประเทศไทยก็สามารถทำงานได้เพราะตอนนี้มัน run อัตโนมัติหมดแล้วมัน run กับออนไลน์หมดแล้วมัน run จากอีเมลมัน run ช่องทางหลายๆอย่างครับคน เอฟ ซี นะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นผมมีเวลาพักผ่อนครับอ่ะผมถามคุณเปเตอร์คุณพิมพาคุณได้เที่ยวทุกเดือนไหมล่ะ อ่ะผมถามหน่อยช่องทาง TikTok คุณจะเที่ยวแบบนี้ทุกเดือนไหมไปต่างประเทศไปนู่นไปนี่หลายๆประเทศอย่างเงี้ยนะครับไปทุกเดือนเลยอย่างเงี้ยได้ไปไหมอันนี้คือผมไปชาร์จถ่านละ สามสี่ วัน นะพอ สามสี่ วันอ่ะผมบินไปตอนเช้าอย่างเงี้ยถึงชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงเงี้ยผมไปถึงแล้ว อ่าอ่าพอไปถึงปุ๊บผมก็พักผ่อนอยู่ที่โรงแรมโรงแรมก็ไปเล่นน้ำผมทำนู่นอ่ะน่าเห็นไหมคุณบุญพา การที่เราเป็นหัวหน้าคนนะครับผม <coughs> การที่เราเป็นหัวหน้าคนนะครับเราสามารถที่จะเราสามารถที่ทำอย่างนี้ได้นะครับ เราต้องการแบ่งเวลาด้วยใช่ครับผมแบ่งเวลานะครับคือการแบ่งเวลาของเราเองว่าอ่าอันนี้ทำงานนะอันนี้พักนะและนอนเนี่ยการนอนผมคือว่าผมสต็อกทุกอย่างจะไม่คิดแล้วและผมเข้านอนเลยนะครับเข้าใจว่าทุกคนเป็นห่วงผมแต่ว่าผมมีหลักเกณฑ์ผมหลักการในการทำงานผมอย่างดีนะครับเพราะว่าทุกครั้งผมจะชาร์จแบตเตอรี่ของผมทุกเดือนนะครับผมเนาะอันนี้ขั้นตอนการทำงานผม เอฟ ซี ครับ เนาะแล้วก็พอไองานที่เราทำไปเนี่ยเรารักงานนี้นะครับรักงานนี้แล้วก็สามารถที่จะ แบ่งปันความรู้ประสบการณ์ต่างๆให้ เอฟ ซี นะครับคุณนินดาบเชื่อว่าคุณชัยจากการเวลาได้แต่ ไกล ไกลๆนานๆก็อยาก ยากหน่อยเพราะไม่ เรามีความรับผิดชอบถูกต้องครับเพราะฉะนั้นผมไปต่างประเทศเช่นผมจะไป <coughs> ประเทศที่มีแม่น้ำทะเลต่างๆเพราะว่าทางโซนยุโรปก็ไม่ค่อยมีทะเลผมก็ไปอ่าเช่นตุรกีผมไปอย่างเงี้ยอ่ากรีซเนี่ยมีเกาะมากมายไปอ่า โครอาเซียนผมก็ไปนะแล้วผมก็ไปแถวแถว แถวแถวเกาะภาคเหนือของแอฟริกาผมก็ไปอย่างเงี้ยผมก็ไปเที่ยว สามสี่ วันห้าวันแล้วแต่ผมนะแต่ผมทำงานไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ชาร์จถ่านทุกเดือนพอเราชาร์จถ่านทุกเดือนปุ๊บแล้วก็ยังไงแล้วกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะมันทำให้เราว่าโอเคทุกเดือนเราทำงานนะเรามีจิตใจที่ว่าเออเราทำงานแล้วเราก็ไปชาร์จถ่านเราแล้วแล้วกลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้วก็ลูกน้องก็เหมือนกันลูกน้องผมอยู่ไหนเขาก็ต้องทำงานเขาจะไปเที่ยวเขาก็เอางานไปด้วยทุกวันนี้ก็มีแท็บเล็ตมีอะไรต่างๆที่เราสามารถเอาไปได้แล้วก็ทำงานของเราได้นะครับไม่จำเป็นผมจะบอกทีมงานตลอดคุณไม่จำเป็นที่อยู่ออฟฟิศนะ คุณไม่จำเป็นที่อยู่ที่ไหนนะคุณจำคุณไม่จำเป็นที่มาวันนี้นะเพราะสไตล์การทำงานผมฟรีสไตล์คุณทำงานที่ไหนได้แต่ผมต้องการงานให้ผมจบเท่านั้นเองนี่คือการหลักเกณฑ์ของการทำงานของเรา คุณไม่ต้องไปที่ออฟฟิศคุณจะตื่นดื่มกาแฟแก้วนึงมันทำงานคุณแล้วแต่คุณทำงานเมื่อไหร่ได้ขอให้วันนี้จบเท่านั้นเอง อันนี้คืออันนี้คือการทำงานของผมนะแล้วก็ผมไม่ใช่เจ้านายเขานะครับถ้ามีทีมงานผมจะไม่ใช่เจ้านายเขาเราเป็นเพื่อนงานด้วยกัน นี่คือความคิดผมบางคนมีร้านอาหารมีนู่นมีนี่แล้วก็ไม่รู้จัก ว่าเอาใจเขาไม่ใส่ใจเราเขาจะไม่ เอฟ ซี ถ้าเราเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ย เอฟ ซี นะครับผมมันจะดีมาก ผมเอาใจใส่กับทีมงานว่าอ่ะวันนี้ทานข้าวยัง เป็นไงบ้าง <coughs> เธอมีปัญหาไหมคุยมาว่ามาวันนี้ส่งส่งงานให้เธอโอเคไหมประมาณเขาบอกโอเคดีอ่ะแล้วก็ภูมิใจกับงานของเราเขาก็รับอยากรับงานใหม่อยากรับงานเรื่อยๆนะอันนี้คือสิ่งที่เราทำได้แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของ ร้านอาหารแล้วมาสักมาโขกเขาเนี่ยเริ่มเรียกว่าไอ้อีอย่างงู้นแล้วใครอยากอยู่คุณนะผมถามหน่อยไม่มีใครยิ่งคุณคุยกับเขาอย่างนั้นเขายิ่งพูดแล้วชื่อเสียงคุณก็เสียไปเปล่านะครับเพราะฉะนั้นนะ เอฟ ซี เนาะผมก็บอกกล่าวว่าอ่า การที่เราจะเป็นเจ้าคนในคนนะครับหรือเป็นเจ้านายคนอื่นนะเราเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วทีมงานของเราจะเข้าใจเราแล้วเขาทำงานให้เราดีด้วยนะครับผมนะครับไม่ต้องไปอวดว่าเราเป็นเจ้านายไม่ต้องไปอวดว่าเราเป็นเจ้าของบริษัทไม่ต้องไปอวดแต่งตัวธรรมดาเสื้อยืดสีดำนะหมวกอันนึงจบแล้วครับการไลฟ์สดไม่ต้องมาแต่งสูทให้ใครรับรู้นะครับผมไม่สนใจผมติดดินมาก่อนผมจนมาก่อนนะครับผมจนมาก่อนเพราะฉะนั้นความจนทำให้เรารู้ว่ามันจนไปแล้ว นะครับเรารู้แล้วความรู้สึกจนเป็นไงบ้างเพราะฉะนั้นเราเดินหน้าต่อไป ไอ้คนที่ไม่จนจนอ่ะแล้วมาจนครั้งหนึ่งจะไม่มีฟื้นได้เพราะอะไรเพราะคุณไม่รู้พื้นฐานความจน ผมเคยกินข้าวนะ <coughs> ผมเคยกินข้าวสมัยก่อนคือผมไม่ต้องการความช่วยเหลือกับพ่อแม่นะถ้าผมทำผิดหรืออะไรไม่ดีเนี่ยผมก็อยู่งั้นอ่ะนะครับผมผมเคยกินข้าวมีขนมปังอ่ะก้อนหนึ่งแล้วมันแห้งแล้วผมต้องไปซุปซบน้ำอ่าเอาน้ำซบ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 เข้าไปข้างในแล้วมาหมกอุ่นที่ไมโครเวฟให้มันอีกครั้งสามารถกินได้กับมายองเนสผมเคยกินนะมาม่าก็ไม่มีสมัยก่อนนะผมเคยลำบากมาไม่ใช่ไม่เคยลำบากเนาะนั่นแหละประมาณนี้แล้วกันนะ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าความจนของเราเป็นไงบ้าง ทุกคนพ่อแม่ไม่ได้รวยเนี่ยทุกคนก็จนมาก่อนเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะทำให้ตัวเองอัปเดตขึ้นมาแต่อย่าลืมตัวว่าเราจนมาก่อนอย่าลืมตัวว่าวันนี้เราเป็นไงบ้างอย่าลืมตัวเองฉันอย่างดีรูหมาหมาเห่าทุกสิ่งทุกอย่างเราดีหมดแล้วผลสุดท้ายเป็นไงบ้างพอคุณล้มปุ๊บมันไม่ดีเลยสู้ว่าเราเคารพนับถือสวัสดีครับมือมีไว้ไหว้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรให้ช่วยครับเท่านั้นเองทุกคนก็จะรักใคร่แล้วแต่ถ้านะครับแต่ถ้าคุณจะฉันเป็นเจ้าของเออเธอต้องกราบไหว้ฉันจะไม่มีใครรักใคร่คุณเลยเพราะฉะนั้นจุดนี้คนไทยที่นี่หลายๆคนยังทำไม่ได้ถ้าลูกค้ามาปุ๊บสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกน้องคุยเขาดีที่นั่นเองอันนี้คือเทคนิคของผมเลยคุณจะก้าวหน้าต่อไปแต่ถ้าคุณ ยิงยะโสในตัวเองว่าฉันดีพวกเธอพวกเธอไม่มีความรู้บอกลูกน้องกลับไปปุ๊บก็ด่าลูกน้องซ้ำอีกไม่ดี นะครับผม เนาะประมาณนี้อ่าคุณพิพานายจ้างในฝันเลยโอ้โหนายจ้างในฝัน <laughs> ขอบคุณมากครับคุณนินดาบอกว่าทำงานร่วมกับอ่ากับ พิงพาด้วยกันน้ำใจกับเขาจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนถูกต้องครับเขาก็ทำงานให้เราแบบว่าดีๆด้วยนะครับผมเขาทำงานกับเราดีๆด้วยนะครับพิมพาว่าอ่า อย่างตอนเช้าที่คุณชัยพูดถูกต้องทุกอย่างเลยขอบคุณมากครับผมเนาะผมก็มาอ่าเอาข้อมูลดีๆมามาให้ เอฟ ซี ได้รับรู้รับทราบว่าเออประมาณไหนประมาณไหนเราต้องระวังหลายๆช่องทางเราต้องระวังช่องทางนี้เราต้องระวังช่องทางนี้ผมไม่รู้ละว่าใครจะทำไม่ทำสมัยก่อนผมไม่รู้ว่าใครจะเป็นใหญ่โตขนาดไหนผมไม่รู้แต่ทุกวันนี้ผมรู้ว่า ผมพูดนะครับผม ผมพูดมาเพื่อให้คนไทยดีขึ้นกว่าเก่าเพื่อมาจิตใต้สำนึกตัวเองว่าเออเว้ยคุณชัยก็พูดถูกมันมันเราเราเก็บเงินให้เราเองเราทำนู่นทำนี่ให้เราเองทุกสิ่งทุกอย่างเออโอเคดี เออ คุณก็ได้ประสบการณ์ที่ดีๆคุณก็ได้สิ่งที่ดีๆที่มาหาคุณใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโอเคทุกอย่างลงตัวหมดแล้วนะครับ วันนี้ประมาณเท่านี้แล้วกันครับเพราะว่า เอฟ ซี ก็วันนี้ไลฟ์สองรอบแล้วก็ขอความกรุณาให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับกรุณาแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็อ่า เนาะแชร์ผมด้วยแล้วก็ขอบคุณมากนะครับเพราะว่าเรื่องการส่งของไปเมืองไทยนะครับข้อควรระวังเดี๋ยวจะโดนเขาโกหกหรือหลอกลวงอะไรต่างๆแล้วการพูดกันจาถ้าไม่รู้เรื่องถามผมก่อนว่าคุณชัยมันอันนี้ครูโอเคไหมส่งของไปเมืองไทยเป็นไงบ้างไม่ไม่ทราบว่าอ่าไม่เป็นยังไม่เป็นแล้วก็เซ็นอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเนาะประมาณนี้กันขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับฟังแล้วก็ กรุณาแชร์ผมด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ